ยูทูบที่เข้ามาทำให้เขาได้มีเงินทองใช้ตลอดปีตลอดชาติร่ำรวย และก็สุขภาพพลามัยแข็งแรงสมบูรณ์ ให้ได้หูทิพตาทิพย์และกายทิพย์และเจโตประยานพร้อมทั้งเกิดดวงตาเห็นธรรมทุก ๆ คนนะ
สา
สาธุ
สาธุ
ธุ
สาธ
อันนี้เดี๋ยวแม่เอาไปไหว้เองเพราะไอ้ทำพิธีเสร็จแม่จะเอาไปขึ้นไป
ุ
ครับอืมอืมอ่ะโอเค
อืมเพราะแม่ทำข้างบนนี่แหละ
ให้จะบอกแม่บอกตัวเลขก่อนเนาะอันนี้
จ้ะ
อ่านะครับเราก็มา
เออมันมันกับกระเดาอะไรนี้
เล่าความ
จ้ะ
หาแม่
ฝันเหรอ
แต่
ผมหอมกัน
ไม่เขียน
ความฝัน
ทุกๆคนเลยนะครับมา
ตัวเลขเลย
ฮะ
หรือจะเล่าความฝันบอก
มารอ
เล่าความฝัน
มาหาเพื่อว่า
ถูกมากิ้งว่าเราของคุณแม่ ผมหอม
ของคุณแม่ถูกมากี่งวดและที่ติดติดๆกันนะ
จ้ะ ถูกมาสองงวด
สองงวดติดกันนะครับ
จ้ะ
งวดแรกเป็นเลขอะไรนะแม่
เป็น งวดแรกเป็นสองศูนย์เก้า
ครับ
งวดแรกสองศูนย์เก้า
จ้ะ
งวดที่สอง
งวดที่สองก็เจ็ดเก้าสอง
เจ็ดเก้าสองงวดแรกนี่คือว่าสามตัวเลยเนาะสามตัวแตกนะ
สามตัวตรง จ้ะสาม
งวดแรกที่สามตัวแตกแล้วทีนี้งวดที่สองก็สองตัว
จ้ะ
นะครับ งวดนี้
บ้าง
จะขอแบบปังปังๆสามตัวเช่นจากใดเนาะ
เพราะว่าถูกมาละสองตัวเนาะ
จ้ะ
งวดนี้ขอสาม
สามตัว
เดี๋ยว
ตัวเลยเนาะฮะ
มางวดงวดที่ผ่านมาในยให้เจ็ดเก้าสอง
จ้ะ
อ๋อ
ให้ให้เจ็ดเก้าสอง
อืม ใช่ก็แสดงว่าถ้าตัดเล่นก็เจ็ดเก้า
จะสอง
เจ็ดเก้า
ตรงๆ
ครับ
อืม
เจ็ดเก้าแล้วแม่ก็ให้เลขอะไรนะสี่หกเหรอ
อืม
เจ็ดเก้าสองมันมีสี่หกเลยสองตัว
ครับครับสี่หกครับ
สี่หกมันมาออกเลขลาว
อืม
ในใจเขาว่าเลขยังอยู่ ก็เลยเขาถูกเลขลาว
ไม่ใจมาแล้ว
อืม
อืม
เลขลาวสี่หก
ครับใจมาแล้ว
อืม
จ้ะ
อ่ะ
วัน
โอ้แม่ใจมาพอดี
เขียนเดี๋ยว
ครับ
ไม่พี่ใจมาแล้วไม่ใจมาแล้ว เดี๋ยวค่อยถามไม่ใจ
สวัสดีค่ะ
แต่ตอนเนี้ยขอถาม
จ้ะ
อืม
พูดคุยถึงด้านความฝันของ
ครับ
แม่
อ่าความฝัน
นะ
สวัสดีครับแม่ใจ
แม่ผมหอม
อืม
จ้ะ
ไม่ต้องอีแล้วคน
เป็นยังไงครับความฝันเนาะแม่เล่าให้ฟังนิดนึง
แม่ ฝันเมื่อคืนแม่ว่าไปที่ไหนสักแห่งหนึ่งแม่ก็จำไม่ได้
อืม
ฝันเมื่อคืน
จ้ะแม่ฝันว่าไปห้องน้ำ
ครับ
ฝันว่าไปห้องน้ำ
จ้ะ ไปห้องน้ำแม่ก็นั่งเยี่ยวอยู่ว่า มีคนผู้ชายคนหนึ่งเกเรเองเขาว่า
ไม่สวย
เขามองมาเห็นแม่
ครับ
เขามองมาเห็นเขาก็ว่าจะตามจับแม่ จับให้ได้เขาว่า
อืม
มีคน เออมีลูกเขาตามมาคนหนึ่ง
ครับ
แม่ก็วิ่งวิ่งกลัวเขาจับ
อืม
ก็เลยวิ่งมาก็เลย ตื่นพอดีเลย เลยไม่ได้
อืม
อันนี้ก็ไปเยี่ยวแล้วมันมีห้องส้วมเขาไม่มีกั้นอะไรเลย มีแต่กั้นข้างหน้า
มีแต่ประตูหน้า
มีแต่ประตูหน้าข้างหลังเขาเห็นหมดเลย
เออ ผนังผนังหลังผนังข้างไม่มี
จ้าเขาเห็นหมดเลย
ใครมองมาจากข้างหลังเห็นหมด
เห็นหมดนี่นะคำฝันคุณแม่
เออ
ไอ้ไอ้นี่คือฝันเมื่อคืนใช่ไหม
ฝันเมื่อคืน
เอ่อแสดงว่าเอ่อไม่ใช่แสดงเมื่อวานนะครับได้ข่าวว่าคุณแม่ไปลงเอาเลข
จ้ะ
ใช่ไหมครับ
จ้ะ
ความฝันก่อนหน้านี้นี่คุณแม่ได้ตัวเลขหรือยังครับ
เออ ได้แล้วค่ะ
อ๋อเล่าเล่าความฝันก่อนหน้าเมื่อคืนได้ไหมฮะ
ได้
อ่าอ่า
แม่แม่แม่ ไอ้ฝันอันนี้พอฝันพูดไม่ได้นะ
อืม
เบื้องสูงแม่ฝันเอง
ใช่อันนี้ไม่เอา
อืม
แม่แม่ไม่พูดเพราะไล่สดเดี๋ยวเขา
ห้ามพูด ใช่
ไม่ได้ไม่ได้เนาะ
ดูไม่ดีครับ อืม
แม่ฝัน
ก็คือแม่ตีเป็นเลขมาไว้แล้ว
ค่ะ
ใช่
และเดี๋ยวมาฟังว่าตัวเลขของแม่
เออนั่นแหละ
มันเกี่ยวกับ
เป็นไร
เออ
เรื่องพูน
แม่ให้แล้ว
พูดไม่ได้เจ้าจะเอาจะบอก
เพราะแม่พูดไม่ได้
อืม
เออแม่ฝันเบื้องสูงเนาะ
อืม
ก็เอาก็
พระมหากษัตริย์
อืม
ติดไม่เลย
ไม่ต้องพูด
ครับ
แม่ปิดไว้แล้วแม่จะให้ตัวเลขเลย
อืม
ให้เขียนเอา
เดี๋ยวแม่จะเขียนตัวเลขให้เลย
เอาแม่จะเขียนให้เลย
ครับ
เออให้นาง
แม่เขียน
ผมเดี๋ยว
ให้
นะครับ
คุณว่า
ให้นางเขียน
ขอขอให้แม่เสียงเสียงดังขึ้นอีกนิดนึงเอาเสียงแม่เบาเกินไป
เสียงแม่เบา
เออเอาเสียงแม่เสียงแม่เบาเกินไป
ไม้ก็ไม่มี
จ้าแม่จะให้เขียนตัวเลข ที่แม่ฝันวันนั้น
ครับ
แม่ฝันเห็นพระมหากษัตริย์
ครับ
อ๋อ
อืม
แม่จะให้เป็ด
แปด
หกเป็ด
หกแปด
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 เก้า
หกแปดเก้า
จ้ะ
หกแปดเก้า
อ่ะ พี่บาทีเขียนดูสิ
เลขเลขงวดงวดแรกที่แม่ฝัน
แปด
อ๋อ คือว่าฝันต่อ
ใช่ไหมแม่
หก
งวดเนาะ
หกก่อน
หกก่อน
แปด
เออ
หก
เก้า
แล้วก็เก้าหก
แปดเก้า
เลขอะไรนะสองตัวเจ็ดห้าเออแม่ให้เจ็ด
อืม
อ่ะเจ็ด
ห้า
แล้วก็เจ็ดห้า
ห้า
ห้า
จ้ะแล้วเมื่อวานแม่เปิดแม่ได้
เปิดแล้ว อันนี้เลข
แม่เปิดได้สองสี่หนึ่ง
สองสี่หนึ่ง
เขียนต่อ
สองสี่หนึ่ง
สอง
เออสอง
เสียงทางไหนวะ
สี่หนึ่ง
เขียนข้างล่าง
ข้างล่างเลยก็ได้
ข้างล่างเลยนะ
อืมสองสี่หนึ่งกับ
อันนี้
พอเลขแม่แค่นั้นแหละ
สี่สี่แม่ให้
สองสี่หนึ่งแล้วก็สี่
เออ
แล้วก็
สี่
โอ้สี่สี่
สี่สี่
อันนี้ล่าสุด
จ้ะล่าสุด
ล่าสุดเมื่อคืน
ที่ เมื่อวาน
เมื่อวาน
อืมครับ
จ้ะเข้ามาทำเมื่อวาน
ครับ
ก็คือถาม
มีเห็นตัวแดงๆไหมครับแม่
จ้ะ หืม
ถามเพื่อความเข้าใจก็คือว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคุณแม่ฝันเกี่ยวกับเบื้องสูง
เบื้องสูง
ก็คือไม่สามารถที่จะพูดได้
ไม่ไม่สามารถพูดได้
เออเขา
แม่จะไม่เล่าออกเพราะ
อันนี้เป็นตีออกมาใช่ไหมหรือว่ายังไง
จะแม่ตีออกมาเป็นเลขเนี้ย
อ๋อเป็นเลขหกแปดเก้า
จ้ะ
อืม แล้วก็เจ็ดห้านี่เกี่ยวเนื่องด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่สองสองสองหาง
สองตัวสองชุดนี่คือหกแปดเก้านี่
เออสองชุดนี้แม่ฝัน
ฝัน
ฝันถึง
คืนเดียวกันที่เห็นเบื้องสูง
จ้ะเมื่อวานนะเนี่ย
อืม
เนี่ยแม่
จะไปคุยทำไมวะ
ธรณีเขาเขียนให้
เข้าใจไหมคือ
อ๋อ
เออแค่ฝันเห็น
จะใช้คำว่าเบื้องสูง
อืม อ่ะ
อืม
โชว์ให้
แล้ว
ในหลวงเราก็พอแล้ว
ให้แม่ถือให้หน่อย
ฝันเห็นในหลวงก็พอแล้ว
ในหลวงฝันเห็นในหลวง
อ้าว
คำว่า
ใช่
อ่าเอา
เบื้องสูงเนาะ
ตามความฝันของคุณแม่
เออฝันเห็นในหลวงฝันเห็นพระเจ้าแผ่นดิน
ฝันครั้งแรกนะ ฝันครั้งแรกคุณแม่ตีเป็นหกแปดเก้าแล้ว
อืม
ครับ
ก็เจ็ดห้านะครับก็
จ้ะ
อืม
อ่า อันเนี้ยฝันฝันก่อนหน้านี้กี่วันนะแม่
ฝัน ฝันตั้งแต่วันเสาร์อะ
การต่องวดเลย
ตั้งแต่วันเสาร์วันเสาร์ก็คือหนึ่งอาทิตย์แล้วแหละ
ฮะ
เออ
น่าจะฝันต่องวดเลยแหละ
อาทิตย์
เออ
วันเสาร์นู้นก็มาถึงวันเสาร์นี้ก็
เออนั่นแหละ
คุณแม่หันหันมานิดนึงอ่า
หนึ่งอาทิตย์ ก็คือ อ่าเมื่อเสาร์ที่แล้ว แม่ได้หก
อืม
แปดเก้ากับเจ็ดห้า
จ้ะ
อ่าขอบคุณนะครับคุณโสดที่พิมพ์ให้
เนาะ แล้ว สองสี่หนึ่งเนี่ยแม่มายังไงแม่
อืม อ่ะ
แม่ก็ไอไอแม่ตื่นพอดี ตื่นมาตีสาม ตีสามแม่ แม่ก็เลยนั่งสมาธิ
อืม
แม่นั่งสมาธิก็เลย
แม่หันมาฝั่งนี้หน่อยครับ
พอดีพอดีแม่เออนั่งสมาธิ
ครับ
หกแปดเก้า
จนถึงตีสี่
เจ็ดห้า
ตีสี่มัน
สองสี่หนึ่งสี่สี่แคปไว้เลยนะครับ
มัน ดูนาฬิกามันเห็นเลขสองสี่หนึ่งเลยแม่ตีเป็นเลขไปเลย
อ๋อ ครับ
เพราะแม่แม่นั่งสมาธิจน
ก็เหมือน ก็แม่คิดว่าเขาให้เขามา
ครับ
เขาให้
ให้เขามาให้ในช่วงเวลา
อืม
ถ้า
นี้
จ้ะก็เลย
ใน
ก็เลยแม่ตีเป็นฝันด้วยฝันเห็นคนทางบ้านนนเขาแกไปอยู่บ้านขยองก็หมูสีพอดี
อ่าครับ
ก็เห็นเขานั่งอยู่สองคน
ตัวเรื่องถูก
อืม
ก็เลยแม่ตีความฝันให้
อืม
ครับ
อืม
โอเคนะครับ
นี่แหละ
ก็เป็นนี้
นี่ล่าสุดนี่นี่นี่
ฝันล่าสุดแต่ไม่เกี่ยวอะไรกับในห้องน้ำเลย
ล่าสุด
เฮ้ยไม่เกี่ยวเลย
และไอ้ห้องน้ำนี่ได้ตีเลขไหม
ไม่ได้ตี
ไม่ได้ตีเลข
อืม
จ้ะ
สี่ไง ห้องน้ำน่ะไปนั่งฉี่ไง
ก็นั่นแหละ
เออมันเป็นสี่บอก
นั่งสี่
นี่แหละ
แล้วว่าเป็นศูนย์บอก
สี่ ก็สี่หนึ่งนะ
อ่ะ
อ่าก็สี่
ถ้าผม
ครับ
หนึ่ง
ถ้าผมตีของแม่เมื่อกี้สี่หนึ่งในในการเข้าห้องน้ำผมตีสี่หนึ่งอยู่แล้ว
อืม
อ๋อ
อ่ะ
นะ
อืม
อ่ะ
ใช่พระ
แม่ผมหอม
แล้วภายในสองชุด
นั่ง
เนี้ย
คุณแม่เน้นไปที่ตัวไหนครับ
เน้นตัวไหนคุณแม่
มีมีตัวเน้นๆที่ชอบที่สุดไหมครับ
ขอขอขอเน้นๆให้ FC ได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้น
แม่ชอบเหรอ แม่จะชอบเลขไอ้
แคปครับท่านผู้ชม
ไอ้เนี่ยข้างบนน่ะ แม่จะชอบ
แม่ชอบตัวข้าง
หก
อืม
บน
แปดเก้าใช่ไหม
โอ้หกแปดเก้า
หกแปดเก้า
แปดเก้า
หกแปดเก้า
หกแปดเก้ากับเจ็ดห้า
นะครับแปดเก้า
แปดเก้ากับเจ็ดห้า
จ้ะ
เจ็ดห้าเนาะ
ครับ
จ้ะ
ครับ
แค่นี้
แล้วก็
แปดเก้ากับเจ็ดห้า
เจ็ดห้าแม่ชอบมากเลขนี้
อืม
ครับ
เจ็ดห้า
อืมเจ็ด
เจ็ดห้าไม่
คุณแม่ผมหอม
ห้าชอบมาก
ชอบมาก
ชอบมากนะครับ
เอาปากกาวงกลมนะ
มันจะมาอีก
อ่ะแสดงว่าชอบ
ฮะ
เจ็ดมันจะมาอีก
ชอบไปที่ชุดหก
เจ็ด
เจ็ดมันจะ
แปดเก้า
จะมาอีก
มาอีก
เจ็ดห้าเนาะ
จะมาอีก
อ่ะ
แม่ชอบที่สุดคือเจ็ดห้า
เออเจ็ด
อ่ะวงกลมแดงๆให้หน่อยเบาที
อืมครับ
ไม่มีแดงแดง
มันจะมาเจ็ดแล้วมาหนึ่งอีก
แดงๆอยู่กับผมนี่มีเอา เอาไปให้แล้ว
เลข
อันนี้แม่
เอาวง
แม่ขอขออนุญาต
เอาแม่
วงวง
นะครับ
ขอปากกาสีแดงวง
วงกลมแดงๆหน่อย อ่ะ
เอาเอาตัวนี้นะวงทีเดียวเนาะ
จ้าเออ
อ่ะวงวงทีเดียวเลย
ใช่ไหมครับ
ชุดบน ชุดบน
อ่าชุด
เอ่
เออ
บน
โอ
ชอบมากที่สุด
อ
้ ชอบที่สุดแม่
เออนี่ชุดบนครับแม่
เดียว
อืม
ชอบมากมาก
ชุดเดียว
ชอบที่สุด
เนี่ยแคปครับท่านผู้ชม
ครับแคปไปเลยครับ
อ่า
รีบเลยนะครับ
นี่ฮัน
ก่อนที่เขาจะปิด
หกแปดเก้าเจ็ดห้าไม่ชอบมาก
อ่ะหันมาทางนี้ด้วยเลย
อ่า
ครับสองสี่หนึ่ง
เสร็จยังฝั่งโน้น
แม่ค่อยๆโยกครับ
อายังครับผมอีกนิดนึงครับแม่
เอาเอาฝั่งโน้นอีก
แม่หันมาทางนี้
แล้วก็พิมพ์
นิดนึง
ครับ
สาธุ
อ่ะ
นิดนึงนิด
สาธุคร
โอเคได้แล้ว
นึง
ับกับแม่
แคปไปเด้
นิดนึงครับ
ผมหอมเนาะ
ออ่ะ
อ๋องวดที่แล้วเจ็ดเก้า
ชอบกระจัดนะคะชอบ
โอเค
ชุดนี้เลย
กระจัด
วันที่หนึ่ง
นะครับผม
งวดที่แล้ว
ครับ
เจ็ดเก้า
กุมภานะครับ
เต็มเต็มๆนะคะเจ็ด
สอง
กับแม่
เก้าสอง
เลข
ผมหอม
นะคะเนาะ
ก็ถูกเนาะ
สำหรับ
งวดนี้ก็
แปดเก้า
แนวทางของ
ตัวนี้
เจ็ดห้า
คุณแม่
เด้อค่ะ
โอเคนะครับ
ผมหอมนะครับ
ของแม่ผมหอม
ติดตาม
หกแปดเก้า
นะคะเนาะ
เอาเรียนมาทาง
กับเจ็ดห้า
อ่า
นี้ครับคุณแม่
ตัวเน้นตัวชอบที่สุดนะครับผม
ชอบกระจัดนะคะให้มันมันลำลำรวยๆเด้
อ่ะหมุนไปฝั่งนู้น
อค่ะ
สำหรับ
อืม
อ่าสวัสดีค่ะขอบคุณ
คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงนี้ครับผม
จอ
ที่กดไลค์
หนึ่งไลค์หนึ่ง
เด้อ
กดแชร์กดติดตาม
แชร์หนึ่งติดตาม
คุณแม่ฝัน
นะคะเนาะ
กดติดตามนะ
นี่ว่าถูก
อ่าสวัสดีค่
ครับ
เขาจะมาจับเนี่ย
ะ
ฮะ
เขาจับเราได้ไหม
ยังยังไม่ได้
ไปตื่นก่อน
อืม
อื
เออก่อน
ม
เขามาสองคนกับลูกเขา
อ่าจะมาจับ
อืม
จับเรื่องอะไรครับ
ก็ว่าไป <laughs> ไปห้องน้ำนี่เลย
ไปเข้าห้องน้ำ
โอ้
ไปเข้าห้องน้ำ
เขา
ไปเห็น
ไปเข้าห้องน้ำเขา
มันไม่ใช่ตำรวจจับนะคือบางที
เขา
ไม่รู้
คนที่จะมาจับแม่เนี่ยไม่ใช่ตำรวจนะ
แม่แม่ใจไปอยู่ไหนเลย
อาว่าโดนจับนี่ใครจับก็
อ่า
เออ
ถือว่าเลขเข้าไง
อ่า
อ๋อ
อ่า
อืม
นั่นแหละ
อ่า
แม่ลองหมุนมาทางนี้
อ๋อ
แม่
ดิครับอ๋อ
คือ
นี่เลขตัวนี้เอง
พี่อ่ะสองคนคือผู้ชายสองคนคือ
สีแดงสีแดงสีแดง
เป็นลูกเขา
เป็นลูกกับพ่อ
เออ
ของ
เขา
เป็นลูกกับพ่อ
แม่ผมหอมนะครับ
อ่าจะมาจับ
เขาจะจับ
ผู้ชม
เออนั่นแหละ
แล้วไปแอบดูเขา
นี่คือตัวเด็ดๆเลยเด้อ
เฮ้
ในความ
ฝันน่ะ
ติดเนี่ยติด
สองสี่หนึ่งอีหลี
โมแคเน
เออ
อืม
เออ
ฮะจริงเหรอ
โมแคเนติดไหม
สองสี่หนึ่งเหรอ
ไอ้
คนสองคน
เออเออเนี่ยติดติดติด
สองคน
อ่าผู้หญิงมานั่งผู้
อ่า
อ่า
หญิงคนหนึ่งผู้หญิงก็เป็นสี่แล้ว
จำได้
อ่า
ครับ
ไหมว่า
อืมเอาสองสี่หนึ่ง
สองสี่หนึ่ง
อ่า
ตามนี้แหละผม ผมมักหลาย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเค
อีหลีนะ
สุดท้ายขอดูผมแม่เอาออก
นะขอลงก่อนหมูก่อน
สองสี่
ยังไงก็
ให้ดูอีก
หนึ่ง
ไปลงทุนนะสี่หนึ่งงวดนี้เนี่ย
สักรอบได้ไหมครับ เออผมผม
ตามมาหลายงวดแล้ว
ผมยังไม่เห็นตอนแม่ผมออกเนาะ
เออตอนแม่ยังไม่เห็นอ่าโอ
อ่านี่นี่นี่
บ่อยแล้ว
เคครับ
นี่นะครับ ที่มาของแม่ผมหอมนะ
นี่ครับ
อ๋อ
ครับ
ที่มาของ
นี่บ่
ขอบคุณนะ
นางแม่
นี่นะครับ
ครับที่กดไลค์ให้ผมดาบที่เด้อไม่มีใครคอมเมนต์พูดคุยกับแอดเลยเนาะ
พิมพ์มานะครับผมเห็นอะไรอะไรกันขอบคุณครับ ขอบขอคนละไลค์คนละแชร์
โอ้นี่
อืม
นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่
โอ้
ครับ
ครับแม่
ผม
เลยนะครับ
แม่ผม
ม้วน
ก็แอด
แปด
หอมเนาะ
ขึ้นแบบ
เก้าเจ็ด
ก็แล้วกันครับ
อ่า
นะครับเอาเชิญ
โอ้ นี่เห็นบ่นี่
ครับ
สี่สี่
ผม
อ่า
นะครับ
คือ
นี่
ได้ยอด
ง่าสร้างคือ
นี่นี่
ไลค์
งวงสร้างเลยเนาะ
นี่เวลาม้วนก็จะม้วน
ครับเวลาม้วน
ซึ่ง
ขึ้นไปเก็บ
ห้าท่าน
นี่ม้วนขึ้นจังสี
อย่างนี้เนาะ
อ่าขออีกสัก
เลย ม้วนขึ้นแบบนี้เลยนะคร
สามสิบห้าท่าน
โอเคครับ
ับ นี่
อ่ะ
นี่แม่ยก
จะได้ถึงร้อย
เออ นี่นี่ตัว
ครับ
อ่า อย่าลืมกดไลค์กัดแชร์นะครับกดให้กำลังใจกันครับ
เลขนะคร บ นี่ตัวเลขครับผม
เป็นตัวเลข
ผม
นี่นะครับก็คือหก
แนวทางของแม่ผมหอมนะครับท่านผู้ชมหลังจากงวดที่แล้วนี่
แปดเก้า เจ็ดห้า สองสี่หนึ่งแล้วก็
อ่าเจ็ดเก้าสอง
สี่สี่นะครับ
งวดที่แล้วเข้าเต็ม
อ่ะพี่น้อง ตามนั้นเด้อแอดมินเดินทางมาถึงจังหวัดศรีสะเกษเลยทีเดียวนะครับ มาตามตัวเลขของแม่ผมหอมนะครับ ว่าถือมาหลายงวดเนาะงวดที่แล้วก็เข้า 79 นะครับงวดนี้แอดมินเดินทางถึงศรีสะเกษเลยนะครับ ตามถึงบ้านแม่ผมหอมนะครับงวดนี้เขาก็ได้ตัวเลขแนวทางเป็นตัวเลขความฝันของแม่ผมหอมเนาะได้ไปแล้วนะครับสำหรับท่านที่เข้ามารับชมใหม่นะครับ ยังบ่ทันได้กดติดตามนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางแอดมินได้ด้วยครับเด้อที่สำคัญนะครับ อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ